MSI MAG META S เครื่องคอมพิวเตอร์สำเร็จรูป รอบนี้มาพร้อมกับ CPU Ryzen การ์ดจอ GTX 1660 Super ในราคาช่วง 20,000 กว่าบาท เดี๋ยวเราไปดูความเจ๋งของมันกันครับ สวัสดีครับ อยู่กับ ADBIG เจนรงค์อิลุนนี่คือ MSI MAG META S เครื่องคอมสำเร็จรูปจาก MSI ค่ายพญามังกรนั่นเอง แน่นอนครับ MSI ก็ขึ้นชื่อในผลิตภัณฑ์ของเขาในสาย gaming หลากหลายรูปแบบใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องคอมสำเร็จรูปอย่าง gaming desktop ตัวนี้ หรือจะเป็นในฝั่งของ gaming โน้ตบุ๊กและฮาร์ดแวร์ไม่ว่าจะเป็นเมนบอร์ดการ์ดจออุปกรณ์ต่างๆ ที่ตอนนี้มีครบลายเลย แต่วันนี้ครับเราจะพามาทำความรู้จักกับคอมสำเร็จรูปในราคาที่ไม่สูงมากครับ ช่วงประมาณ 20,000 ถึง 30,000 บาทกับเจ้า META S ตัวนี้นะครับ ถ้าพูดถึงเครื่องคอมสำเร็จรูปเนี่ย จริง ๆ แล้วเนี่ย MSI ก็มีอยู่ในตลาดมานานแล้วนะครับ ตั้งแต่ในรูปแบบที่เป็น bare bone ไม่ว่าจะเป็นเครื่องโหยุคเก่าๆเนาะอย่างตัว Trident Series นะครับ Trident นะครับก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกับเครื่องคอนโซล แต่ใช้งานในแบบคอมพิวเตอร์ก็ได้ หรือจะใช้งานในรูปแบบเอาไว้ตั้งในห้องนั่งเล่นเล่นเกมผ่านจอยสติ๊กก็ได้เช่นกันนะครับ หรือจะเป็นที่เราเพิ่งรีวิวกันไปอย่างตัว Aegis Ti ที่โอ้โหเหมือนคอมจากต่างดาวเลยฮะ ดีไซน์โคตรเท่และแรงมากๆนะครับ รวมถึงอย่างตัว Codex X นะครับที่จะเป็นตัวเคสแบบเท่ๆ แล้วก็ตัว Meta S ตัวนี้นะครับที่มาในรูปแบบที่หน้าตานะครับมันก็จะคล้ายกับคอมแบรนด์ gaming นั่นเองนะครับไม่ได้เน้นแบบหวือหวามากมายนัก แต่ก็มีแฝงความน่าสนใจเอาไว้ ยกตัวอย่างเช่นด้านหน้านะครับที่ก็จะเป็นไฟ Mystic Light แบบนี้ เดี๋ยวขยับให้ดูกันนิดหนึ่งนี่แถบเส้นผ่ากลางแบบนี้เลยนะฮะ สวยงามมากๆ เป็นไฟ RGB ที่คุณสามารถจะปรับแต่งได้เองนะครับ ผ่านซอฟต์แวร์ตอนนี้จะเป็น MSI Center Control ได้แบบอย่างเท่เลยนะครับ ที่สำคัญเจ้าเครื่อง Meta S ตัวนี้ก็จะมาในไซส์ที่ค่อนข้าง compact นะครับ ปกติคอมแบรนด์ก็จะอลังใหญ่ๆ บางคนไม่มีที่วางใช่ไหม แต่ตัวนี้ผมว่าพอดีครับ เอาไปวางใต้โต๊ะก็ได้ เอาไปวางบนโต๊ะก็ได้ ใช้ในคอนโดผมว่าไม่มีปัญหาเลยนะครับขนาดกำลังดี หน้าตาด้านหน้าอย่างที่บอกไปก็คือจะมีไฟนะครับเนี่ยฮะตรงนี้เป็นโลโก้ MSI อย่างเท่เลยไฟก็จะเปล่งประกายกันแบบนี้นะครับ ถัดขึ้นมานะฮะก็จะมีในฝั่งของช่องนะครับ ดูดลมเย็นบริเวณด้านนี้ แล้วก็จะมีในฝั่งของด้านข้างของตัวเครื่อง เป็นฝาข้างใสนะครับ เปล่งประกายแบบนี้นะฮะให้คุณเห็นในเรื่องของฮาร์ดแวร์ด้านในพร้อมไฟแบบ RGB นะฮะที่จะสาดแสงเข้าไปทำให้มันดูแบบเท่มากขึ้นมี experience ในการใช้งานที่ดีมากขึ้นนั่นเองนะครับ ตรงนี้ระบุเอาไว้เป็นซีรีส์ MAG ด้วยนะครับ ก็จะเป็นซีรีส์ gaming ของทาง MSI นั่นเองนะครับ บริเวณด้านหลังของตัวเครื่องก็มาพร้อมกับพอร์ตเชื่อมต่อที่ต้องบอกว่าครบถ้วนครบครันมากๆเลยนะครับ ประกอบไปด้วยฝั่งนี้ก็จะเป็นที่อยู่ของฝั่งเมนบอร์ดนะครับ ไล่ไปตั้งแต่ตัวช่องเชื่อมต่อเมาส์คีย์บอร์ดในรูปแบบ PS2 แบบดั้งเดิมก็ยังมีอยู่นะสำหรับสายเกมนะครับ ที่ไม่อยากให้เปลืองพอร์ตจะซื้อหัวแปลงมาใช้ได้นะ มี USB Type A ที่เป็น Super Speed นะครับ 4 พอร์ตด้วยกัน แล้วก็จะเป็น USB นะครับ Standard 2 พอร์ต LAN ครับ Gigabit LAN Audio ที่เป็น 5.1 นะครับ แล้วก็เป็นช่องเชื่อมต่อการ์ดจอบริเวณด้านล่างตรงนี้นะครับ รูปแบบจะเป็นการ์ดจอแยกนะฮะ ก็จะมีเป็น Display Port 3 HDMI 1 ตามมาตรฐานนะครับ อีกด้านหนึ่งนะฮะ ด้านนี้ก็จะมีเป็นฝาข้างโล่งๆแบบนี้ แล้วก็จะมีสติ๊กเกอร์ตรงนี้แปะเอาไว้นะครับ เป็นตัว Ryzen นะฮะ Ryzen 5 และเป็นพอร์ต HDMI นั่นเองนะครับ ในฝั่งของเครื่องด้านบนนะครับ ก็จะมีเป็น USB 2 พอร์ตนะครับ มีปุ่มสำหรับปรับไฟได้ด้วยนะครับ ปรับได้เลยบนตัวเครื่อง แล้วก็จะมี Audio Jack นะครับ ที่เป็นแจ็คแยกพร้อมกับตัวเปิดปิดสำหรับเปิดปิดตัวเครื่องด้วยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในฝั่งของการปรับสีไฟกันดีกว่านะครับ เห็นแบบนี้เขากดปรับเปลี่ยนได้เลยผ่านตัวหน้าเคสนะครับ ตัวอื่นต้องปรับผ่านซอฟต์แวร์อย่างเดียวนะ ตัวนี้เปลี่ยนได้เลยฮะ ดังนั้นจี๊ดมากๆ เดี๋ยวลองกดดูกันไฟมาแล้วใช่ไหม นี่ ไฟมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือไม่ใช่แค่หน้าเคสนะ ในเคสก็จะปรับตามไปด้วย ให้ดูหน้าเคสกันไปก่อนแบบนี้ เห็นไหมในเคสนะครับ บริเวณด้านในตรงนี้ที่มีไฟอยู่สีเขาก็จะปรับตามไปด้วย แบบนี้เลย โคตรเท่ ปรับกันได้ตามชอบใจเลยนะครับ ส่วนในภาคของฮาร์ดแวร์นะฮะ เจ้าเครื่องนี้มาพร้อมสเปคที่แรงเอาเรื่องอยู่นะ ไม่ว่าจะเป็นตัว Ryzen นะครับที่เป็น Ryzen 5 5600X 6 Core 12 Thread นะครับ เล่นเกม stream ทำงานแน่นอนอยู่แล้วนะครับตัวนี้ แรมครับใส่มาให้แบบไม่ขี้เหร่เลย ใช้แรม 16 GB bus 3,200 MHz นะครับ พร้อมกับในฝั่งของเมนบอร์ดครับ จะใช้เป็นชิปเซ็ต A520 นะครับ แล้วก็จะมี SSD มาให้ 512 GB การ์ดจอครับเป็น GTX 1660 Super ในซีรีส์ Ventus นะครับ Power Supply มาตรฐานสูง แต่เดี๋ยวเรามาดูกันว่าด้านในครับ ดีไซน์เป็นยังไง แล้วใช้ฮาร์ดแวร์แบบไหนเก็บสายเป็นอย่างไรมา เรามาแกะเครื่องกันเลย นี่ฮะ แกะกันแบบนี้เลยนะครับ ฝาข้างก็แกะไม่ยากครับ ลักษณะแบบเดียวกับคอมบ้านเลยนะฮะ ซึ่งสามารถทำได้นะครับ อัปเกรด แต่ว่าเวลาจะเคลมหรือว่า service นะฮะ คุณต้องเก็บฮาร์ดแวร์ทั้งหมดเอาไว้ด้วยนะครับ ฝาข้างของเขา ข้างใน เป็นแบบนี้ไม่ได้ทำสีมา แต่จะมีด้านนี้นะครับ เป็นอะคริลิกสีดำ แบบนี้เป็นฝาข้างเหล็กนะครับ เข้ามาสู่ฮาร์ดแวร์ด้านในนะครับ โครงสร้างของเขาเป็นสี silver นะครับ ไม่ได้พ่นสีมันนะจะเห็นงานพ่นสีตรงนี้อยู่ นะครับ อันนี้เก็บไม่เนียนเท่าไหร่ จริงๆเอาสติกเกอร์มาแปะพ่นก็ได้นะเนี่ย มันกินเนื้อมานิดนึงแต่ต้องเข้าใจนะครับว่าจริงๆแล้วหลายๆคนก็คงไม่ได้แกะเครื่องอะไรแบบนี้กันอยู่แล้วนะครับ อันนี้ให้เห็นกัน แต่จริงๆมันน่าจะเก็บให้มันละเอียดกว่าหน่อยเนาะตรงนี้นะครับ ด้านบนตรงนี้เป็น power supply นะครับสำหรับ power supply เองจะเป็นตัว 350 วัตต์นะครับเนี่ย350 วัตต์ แล้วก็แน่นอนเป็นยี่ห้อ FSP นะครับ ซึ่ง เรื่องของคุณภาพค่อนข้างสูงอยู่แล้วแต่ มันน้อยไปไหม สำหรับเครื่องนี้มันไม่น้อยหรอกครับ มันพอแต่กรณีที่เราอยากจะอัปเกรดนะครับ ใส่ในฝั่งของตัวฮาร์ดแวร์เพิ่มเข้าไป เหนื่อยหน่อย เพราะว่ากำลังไฟมันน้อยนะครับ สมมุติว่าถ้าอัปเกรดการ์ดจอใหม่ในอนาคตเนาะใช้ไปสัก 2 ปีอยากเปลี่ยนการ์ดจอ มีเหนื่อยนะครับ เพราะว่า power 350 วัตต์มันไม่พอกับการ์ดจอยุคใหม่ๆแล้วนะฮะตัวท็อปๆเนาะแต่สำหรับ 1660 ที่ใส่อยู่เนี่ยที่เป็นตัวซูเปอร์มันเพียงพอนะครับ ในฝากฝั่งของชุดระบายความร้อนนะครับ หน้าตาอารมณ์เดียวกับตัว Stock Fan เลย จะเป็นพัดลมนะครับระบายความร้อนอยู่ด้านใน ซึ่งก็จะเป็นพัดลมแล้วก็มี heatsink ด้านล่างนะครับ เหมือนเวลาที่เราซื้อ heatsink AMD แบบเดียวกันเลยนะครับ ในฝั่งของแรมเป็นแรมคู่นะครับ แบบนี้มาเลยเนาะแล้วก็จะเป็นในฝั่งของเมนบอร์ดเป็นชิปเซ็ต A520 Layout นะครับ เท่าที่ดูด้วยตานะฮะ ใช้ Layout แบบเคสคอมปกติทั่วไปนะครับ ดังนั้นเกิดว่าเราใช้ไปสัก 3 ปีหมดประกันเราอยากเปลี่ยนเมนบอร์ดอะไรต่างๆ เขาสามารถเปลี่ยนได้นะครับ การ์ดจอครับใส่มาแบบนี้เลยนะครับ เป็นปกติแต่จะมีตัวล็อกตรงนี้นะครับ ในรูปแบบคอมแบรนด์นะฮะเพื่อให้มัน stable ให้มันยึดได้มั่นคงมากขึ้นนะครับ GeForce GTX 1660 Super Series Ventus นะครับ SSD ใส่มานะครับ เป็น SSD ของ WD นะครับ SN540 ความจุ 512 GB อัปเกรดเพิ่มเติมได้นะครับ ในส่วนของตัว SSD หมายความว่าเราถอดตัวนี้นะ แล้วเราใส่ตัวใหม่ได้นะครับ เพื่อเพิ่มความจุนะครับ บริเวณด้านนี้นะครับ ก็จะมีเป็น PCB สำหรับตัวเสา wireless และ Bluetooth นะครับ มีมาให้ในตัวเลยนะครับ แบบเสียบ PCIe เนาะ ก็ถือว่าน่าสนใจดีทีเดียวนะครับ ในส่วนของ Layout อื่นๆนะครับ บริเวณด้านนี้สามารถอัปเกรดใส่ฮาร์ดดิสก์เพิ่มเติมได้ หรือจะเป็น SSD ได้นะครับ แต่ต้องหา tray แปลงนิดนึงนะครับ พื้นที่ก็เหลือเยอะพอสมควรนะครับ เหนือสิ่งอื่นใดสิ่งหนึ่งที่ ผมไม่เห็นก็คือพัดลมหน้าไม่มีนะครับ พัดลมด้านหน้าเคสไม่มีมาแบบโล่งๆแบบนี้ อันนี้เสียดายนะใส่พัดลมหน้ามานิดนึง จะได้เพิ่มอากาศด้านในให้ไหลเวียนได้ดีขึ้นนะครับ แต่มีพัดลมหลังมา 1 ตัวแบบนี้นะครับ ขนาด 92 มิลลิเมตรมา 1 ตัวด้านหลังตรงนี้นะครับ ดีไซน์นะครับ เครื่องนี้มันอารมณ์เดียวกับคอมประกอบเลยนะครับ แต่มันมีความต่างกันอยู่นะ ถ้าพูดถึงคอมแบรนด์นะครับกับคอม DIY ที่เราประกอบกันเองเนี่ย ถ้าเป็นคอมแบรนด์ทุกชิ้นส่วนที่คุณเห็นอยู่ตรงนี้ เขารับประกัน 3 ปีหมดเลย ไม่ว่าจะ power ไม่ว่าจะ mainboard ไม่ว่าจะ CPU cooling ต่างๆ พัดลม การ์ดจอ SSD ทุกชิ้นส่วนประกัน 3 ปี และคุณไม่ต้องดูแล ไม่ต้อง service เองในระยะเวลา 3 ปี สมมุติว่ามันพังขึ้นมา หรือมันเกิด malfunction มีปัญหาขึ้นมา คุณสามารถยกไปที่ service แล้วให้เขาดูแลให้ได้เลยนะครับ ให้เขาซ่อมให้เลยสมมติบางอย่างเนี่ยประกันมันไม่ถึง 3 ปีอะนะ บางอย่างเนี่ยมันพังนะครับแต่คุณทำไม่เป็น คุณถอดไม่เป็น คุณเปลี่ยนไม่เป็น เขาดูแลให้หมดนะครับ ที่สำคัญมันมีเรื่องของ Windows มันมีเรื่องของโปรแกรมอะไรที่มาครอบด้วย มันจะใช้งานได้อย่างสะดวกและง่ายมากๆนะครับ แต่กลับกันถ้าเป็นคอมประกอบ DIY เอง โอเคแหละมันอิสระ คุณสามารถเลือกในฝั่งของฮาร์ดแวร์เองได้นะครับ ไม่ว่าคุณจะใช้การ์ดจอ CPU เมนบอร์ด แรมคุณก็ทำเองได้หมดนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือ คุณจะต้องดูแลเครื่องคอมเครื่องนั้นของคุณเองนะครับ แต่ในเรื่องของคอม DIY นะครับ มันก็ดีอย่างหนึ่งตรงที่คุณสามารถเลือกใช้ฮาร์ดแวร์ตามแต่ที่คุณชอบใจได้ แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะครับ ความที่เป็น DIY มันจะมีความยุ่งยากอยู่ เช่น สมมุติในเรื่องของบริการหลังการขายเนี่ย ถ้าซื้อแยกชิ้นมาประกอบเอง เวลามีปัญหาคุณก็ต้องไป service แต่ละที่ไม่เหมือนกันนะครับ หรือถ้าซื้อมาจากร้านเดียวกัน ในเรื่องของระยะเวลาการรับประกันแต่ละตัวก็แตกต่างกัน ถ้าคุณเป็นอยู่แล้วมีความรู้อยู่แล้ว DIY ไปเลยก็จบ แต่ถ้าคุณเป็นคนที่อยากจะไม่ยุ่งยาก เหมือนคุณใช้โทรศัพท์ยี่ห้อแบรนด์ดังอะที่เป็นสัญลักษณ์ผลไม้นะครับ เวลามีปัญหาเนี่ยคุณก็เอามือถือเครื่องนั้นน่ะโยนเข้า service ให้เขาดูแลให้ เหมือนกับเครื่องคอมเครื่องนี้ ถ้ามันเกิดมีปัญหาหรือใช้งานอะไร แล้วไม่สมบูรณ์แบบหรือมันมีปัญหาอะไรบางอย่างที่เราแก้ไม่ได้นะครับ คุณก็โยนเข้าไปให้กับ service เขาก็ดูแลให้จบ happy ไม่ต้องยุ่งยากไม่ต้องเสียเวลานั่นเองนะครับ ก็นี่คือข้อดีกับข้อแตกต่างนะครับ ระหว่างคอมแบรนด์กับคอมที่เป็น DIY นั่นเองอ่ะเราได้เห็นสเปคภาพรวมกันไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นสเปคภาพรวมให้ดูกันอีกทีหนึ่งแต่เหนือสิ่งอื่นใดอย่าเพิ่งรีบ เดี๋ยวเรามีการทดสอบทั้งในเรื่องของประสิทธิภาพ ทั้งในเรื่องของการระบายความร้อนให้ดูกันด้วย ว่าเขาจะทำได้ดีแค่ไหนกับเจ้า Meta S MAG Series จาก MSI ตัวนี้เดี๋ยวตามไปดูกันได้เลยครับ เป็นยังไงบ้างสำหรับ MAG META S จาก MSI ชอบกันไหมฮะ ส่วนตัวนะ ถ้าผมทำคอมเป็นผมซื้อ DIY อยู่แล้ว แต่ถ้าซื้อให้น้องสาวแอดโบใช้ ให้พ่อใช้ ให้เพื่อนที่ไม่มีความรู้ใช้คอมที่เป็นคอมแบรนด์แบบนี้ก็ไม่เลวเหมือนกันนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็มีหลากหลายรุ่นให้เลือกกันเนาะ อย่างเครื่องนี้มันจะออกแนวลักษณะคอมในระดับกลางๆนะครับ อาจจะมีฮาร์ดแวร์บางอย่างที่อาจจะไม่ได้ดู high-end อะไรมากนัก แต่มันพอนะครับสำหรับการใช้งานกับระดับเริ่มต้นระดับกลางไปจนถึงระดับสูง และที่สำคัญเนี่ยเราไม่ต้อง service เองไงย้ำเสมอเลยคอมแบรนด์มันง่ายมากในการ service ยกเข้าศูนย์หรือโทรไปที่เป็นตัว Technical Service ให้เขาดูแลให้ ผมว่าค่อนข้างจบนะครับถ้าเป็นคอมแบรนด์เนาะ ส่วนใครที่สนใจนะครับอยากจะไปลองจับไปลองสัมผัสตัวจริงกันดูก่อนได้เลยนะครับทาง MSI เองเขาก็จะมี MSI Shop นะครับกระจายกันอยู่ทั่วประเทศเลย ก็เรียกว่ามีของต่างๆให้ลองจับดูกันก่อนได้ ถ้าใครที่สนใจแล้วอยากจะลองก่อนว่ามันจะตอบโจทย์กับรูปแบบการใช้งานหรือเปล่า หน้าตามันจะสวยเหมือนในรีวิวหรือเปล่า หรือการใช้งานจริงมันจะเป็นอย่างไร เราไปลองจับลองสัมผัสดูก่อนได้นะครับ ถ้าคุณอาจจะไม่ชอบตัวนี้ คุณอาจจะลองไปตัวที่สูงกว่านะฮะ อย่างในฝั่งของเครื่องที่เป็นตัว Aegis นะครับ Ti5 เครื่องที่เป็น Trident ที่เล็กกว่านี้ หรือจะลองไปประกอบคอม DIY เอง อันนี้ก็สุดแล้วแต่ความชอบของแต่ละคน แต่ถ้าถามเรื่องความง่ายนะครับ ความจบในการใช้งานตัวนี้ตอบโจทย์มากๆเลย แล้วเหนือสิ่งอื่นใดนะครับ อีกหนึ่งอย่างที่คอมนะครับ เครื่องนี้มีให้นะฮะ ก็คือเจ้าคีย์บอร์ดนะครับ ตัวนี้เป็น Vigor นะฮะ GK 30 นะครับในรูปแบบ combo นะฮะ ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับสวิตช์นะครับที่เป็นตัว membrane นะครับแบบนี้เลยนี่เป็นคีย์บอร์ดตัวนี้มาให้แบบ RGB ด้วย แล้วก็จะมีเมาส์นะครับ ตัวนี้ ที่เป็น Crush GM11 มาให้ด้วยในแพ็กเกจนะครับ คือว่าง่ายๆ คุณซื้อเครื่องนี้ไปจบพร้อมใช้ได้เลย หาหน้าจออีกสักตัว หาหูฟังมาใช้อีกสักตัว จบเลยนะครับ MSI เขาก็มีเช่นกันราคาไม่สูงด้วย รวมๆกันแล้วนะครับ เครื่องประมาณ 28,900 รวมจอ จอก็มีเริ่มต้นประมาณสัก 4-5,000 นะครับ รวมกันอยู่ที่ไม่เกิน 35,000 จบครบพร้อมใช้งานมีบริการหลังการขายที่ไม่ต้องยุ่งยาก service ง่าย ยกเข้าศูนย์จบเลยนะครับ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับเจ้าเครื่องนี้นะครับ MAG META S ตัวนี้ Ryzen 5 5600X GTX 1660 Super ราคาช่วง 20,000 ถึง 30,000 บาท แลกกับ service แลกกับสเปคที่ได้มาลองดูแล้วกันนะครับ ว่าคุ้มหรือเปล่าสำหรับเพื่อนๆ เป็นคนตัดสินใจเอง วันนี้ADBIG ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันได้ใหม่ในวิดีโอหน้า ขอบคุณทาง MSI ที่เอื้อเฟื้อเครื่องนี้มาให้ได้ลองกันด้วย ที่สำคัญคีย์บอร์ดเท่มาก เมาส์ก็เท่มากด้วย วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ